สวัสดีครับ หมอแบงค์หรือหมอพงษ์วุฒินะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาบนดาดฟ้าบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคซีดในเด็กนะฮะแต่วันนี้ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอายุไม่เกิน 3 ปีนะฮะ แนะนำว่าให้ดูจนจบเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่พบเยอะมากและสำคัญมากในประเทศไทยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่าภาวะซีดหรือขาดธาตุเหล็กในเด็กเนี่ยเจอถึง 15-20% ของประชากรเลยนะครับ เราทราบได้อย่างไรว่าลูกของเราเนี่ยซีดไหมขาดธาตุเหล็กหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าต้องกินยาเลยไหมนะครับ คลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณหมอก็จะมาให้ความรู้ เป็น Q&A เอาคำถามนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ในห้องตรวจ หรือว่าที่ inbox มาทางเพจของ Facebook เนี่ยมาแชร์ข้อมูลกัน แต่วันนี้เดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตเป็นคนตั้งคำถามบ้างนะครับคำถามหมอคือ อย่างที่เราทราบกันว่า ธาตุเหล็กเนี่ยนะครับ มันอยู่ในพวกเนื้อสัตว์เครื่องในไข่แดงนะครับผม แล้วลูกของเราเนี่ยเช่นเด็ก 5 เดือนที่ยังไม่เคยกินข้าวเลยเพราะเด็ก 6 เดือนทานแต่นมถูกไหมครับหรือเด็ก 6 เดือนกว่าๆเด็ก 7 เดือนที่กินข้าววันละมื้อเนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรว่าเขาขาดธาตุเหล็กหรือเปล่านะครับยังไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบให้นะครับ การขาดธาตุเหล็กนะครับเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ซีดนะครับอันที่2สาเหตุที่ทำให้ซีดที่2คือการเป็นธาลัสซีเมียนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะได้จากการซักประวัติเช่นพ่อแม่เป็นโรคธาลัสซีเมียเป็นพาหะธาลัสซีเมียนะครับนะอันที่3อันนี้ก็จะพบในกลุ่มที่เด็กโตหน่อยเช่นเด็กที่สูญเสียเลือดเช่นเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับผมนะหรือมีภาวะเป็นพยาธิมีเลือดออกในลำไส้เรื้อรังพวกนี้นะครับผม